จับตา! นัน ไมค์ทองคำและอาร์ม-ชุติมา หยอกกันออกสื่อ แห่จับตาหลังอาสาทำสิ่งนี้ให้ นัน-อนันต์และอาร์ม-ชุติมา โผล่หยอดกันไปมาในคอมเมนต์ ในช่วงที่สถานการณ์โรคโควิด-19 ยังคงรุนแรง หลายๆศิลปินคนดังได้ถือโอกาสทำธุรกิจส่วนตัว รวมถึงนัน-อนันต์ อาศัยไพพนา ที่ลุกขึ้นมาทำกิจการนันพริกกะเหรี่ยง โดยขายพริกของครอบครัวรวมถึงเป็นตัวแทนขายพริกกะเหรี่ยงให้กับผู้อาศัยในหมู่บ้าน ซึ่งงานของเขาก็ได้รับความสนใจจากหลายคนรวมถึงรุ่นพี่อย่างอาร์ม-ชุติมา โสดาภักดิ์ สำหรับการทำงานของนันนั้น เขาได้ลงมือดูแลการแพ็คด้วยตัวเอง ซึ่งล่าสุดเขาได้เผยภาพระหว่างทำงานพร้อมข้อความว่าพริกกำลังแพ็คนะครับ รอหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยครับถ้าล่าช้านะครับ จะเสร็จแล้วครับ โดยอาร์มก็แวะมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าอยากรีวิวให้จังเลยค่ะ เมื่อเห็นข้อความของอาร์ม นันก็ตอบกลับว่าสงสัยค่าตัวค่าพริกคงไม่พอรีวิวครับ ก่อนที่อาร์มจะเขียนตอบว่ามาส่งเองฟรีค่ะ จนนันคอมเมนต์ตอบกลับแบบติดตลกเพื่อขอ location ซึ่งล่าสุดนันก็แวะมาเล่าถึงความพิเศษของพริกกะเหรี่ยงเขาในรายการด้วย นอกจากกิจการขายพริกกะเหรี่ยงแล้ว ล่าสุดนันก็ปล่อยเพลงคำตอบของชีวิต ซึ่งคราวนี้เขาได้ร่วมงานกับครูเพลงระดับแถวหน้า วสุห้าวหาญ ที่มาเขียนเนื้อร้องจนผลงานเสร็จสมบูรณ์ และทำให้ผลงานนี้มียอดวิวผ่านหลักแสนตั้งแต่วันแรกที่ปล่อย หนุ่มนักร้องคนขยัน อนันต์ไมค์ทองคำ ต่อยอดธุรกิจใหม่ เปิดตัวนันพริกกะเหรี่ยง ผลิตภัณฑ์จากดอยและชนเผ่า รับประกันเผ็ดทุกเม็ดไม่เผ็ดคืนเงิน ยืนหนึ่งเรื่องความขยันทำมาหากินเลี้ยงดูคนในครอบครัวอยู่แล้ว สำหรับนักร้องหนุ่มเสียงดี อนันต์อาศัยไพพนา เจ้าของตำแหน่งแชมป์จากรายการประกวดร้องเพลงชื่อดัง ไมค์ทองคำซีซั่น 6 ที่นอกจากจะมีงานร้องเพลงเป็นงานหลักอยู่แล้ว แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้อยู่นิ่งเดินหน้าสร้างตัวด้วยผลิตภัณฑ์เสริมความงาม ภายใต้ชื่อลาสมายอีกด้วย ซึ่งคำว่าลามาจากภาษากะเหรี่ยง แปลว่าพระจันทร์ ลาสมายก็คือพระจันทร์ยิ้ม เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าที่สกัดจากธรรมชาติ มีทั้งเซรั่มและครีมกันแดด ล่าสุดในช่วงเศรษฐกิจย่ำแย่บวกกับสถานการณ์โควิด-19 ระบาดหนัก หนุ่มนันก็ไม่ได้นอนอยู่บ้านนิ่งๆ วางแผนต่อยอดทำมาหากินด้วยการเปิดตัวสินค้าใหม่ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวไว้ว่า นันพริกกะเหรี่ยง เผ็ดทุกเม็ดไม่เผ็ดคืนเงิน แพ็คละ 200 กรัม ราคาแพ็คละ 100 บาท ค่าส่งกทม 30 บาท ต่างจังหวัด 45 บาท สั่งซื้อได้ตามกลุ่มบ้านครับ ติดตามเพจอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับ รอพบกับผลิตภัณฑ์จากดอยและชนเผ่านะครับ